อ่า เอ้ย ตื่นไหม ผีผ้าไปมั่งหัวปลานี่ไหม ขึ้นรถเลยขึ้นรถ อืม ใช่เขาวะ
สองเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวไปตามมาลำโพงก่อนเอาขั้นขาวเอาขั้นเนี่ยไป โอ้ต้องล็อกก็ มันปีนเขาทางนี้เห็นบ่เมื่อคืน โอ้ เอาสายชาร์จเอาไปตามมาญี่ปุ่นเลยวะ ดูสภาพมันครับ ไป ยังแม่
เอา ข้าวเหนียวอีแม่หนึ่งเต็ม
เอาเอามาข้าวเหนียวมาเดี๋ยวสิไปมั่งหัวปลา
ใช่ไหมโอ้ตายตาย้
โอ เกือบบ่ได้กิน
มาท่านจะโจกไปพอกับแม่เลย
เขาเอาไปน้ำเขาก็ไปน้ำ
บ่
เออ
เอาไปกัน
โอเคโอเค ไปดู ไปดูรอยสังหารเมื่อคืน สังหารช้าง อุ้ยโอ้โหมันล่างรถไม่กิ๊กเลย ตกรถ
จากปกติแล้ว
วาน ดูรอยสังหารเมื่อคืน อ้วนลำโพงอ่ะ
อืม
เออเออเออเอามาได้สายมั้
อืมมาแต่สายยังไปเอามา
ลำโพงอ่ะ คิดว่า
ลำโพงอยู่นี่แหละ บ่ได้
เอาไปน้ำบ่
นี่ว่าเป็นหยอกว่ะ
ไปจับปลาไงสม
นะ
ไปจับปลา
ปลาปลาใส่
จับปลาหน้าหนองบอน
โอ้
เปิดอันนี้เขาได้บ่เบิ่งลำโพงไงน้อยเห็นเนี่ย
เอาเอาเอาคือเป็นว่างั้นไม่ได้หันเตะ
เอาผมสวัสดีครับ
ได้สายชาร์จแล้ว แต่ว่าลำโพงหน่อยนะ
อันมูลคือนั่งว่าตื่นมูคือนั่งตื่น
โอ้ยบ่ตื่นจังไดเนาะเขา สิไป จับปลาอยู่
แม่นหันมันอย่างนั้น
บ่เห็นดอกเขาบ่ต้องเอา ไป
โอ้ย ผมอยู่บ้านหลักฟ้า
โอ้ย มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
แกงไหนนี่แกงชเวดากองเลย
เฮ้ยเล่นว่ายมันได้ว่ะเล่นว่ายอะเล่นว่ายมันเห็นมันทายง่าย
นะ
เออ
อ่ะ
ไหนลองเบิ้งลองลองลองทายลองนั่นเบิ้ง ลองเบิ้ง
เออได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล็กมือกล่อง
เออ แหกปากใส่กล่องไปเลย
พวกบ้านฟ้า นี่คุณ
ขี่รถอ้อมบ้านไง
หมดไหมนี่ คุณหมดไหมนี่
อืม เสียกับว่าย่างสร้างกับว่าละเอียด
เอาไหมลำโพง
ก็แล้วแต่นะ
บักกึมบักกึมไส้ไหนบักกึม เออพาขี่รถบุกอ้อมบ้านเลย
เนี่ยซอยข้างหน้าเนี่ย
มึงลงไปปลุกมันนะ
กลับบ้านไปตัดส่งมัน
หืม
เส้นหลังก็ต้องส่งขาด กลับบ้านไปตัดส่งยิ่งกัน
ขาดแล้ว ไปตามอีกคนนึง
เสียบเครื่องนี้ไว้วะ ผม เพราะว่าแบตมันบ่มี
เอาเป็นช็อตเป็นช็อตก็ได้
อืม
เพราะว่า มันเดี๋ยวมาพี่ตัดเอาเองคือแบบว่าบางตอนบ่บ่
อ๋อ
อืม
บ่ทายกับบ่ทายไง
เอาดิ
อ๋อเนี่ย
อืมเฮ็ดยัง
นี่ไหม
อืมอืม เฮ็ดยังนี่
เครื่องนี้มันบ่มีแบตตัวนี้
คือมันมายังวะ
ถามก่อนว่าเขามายัง
ยังวะ
โอ้
เป็นไง
บ่ทันไหนวะ
ปลดลำโพง ดีครับ ชุดลั่นไหมชุดลั่น
อันนี้เอามาถอนก่อนกัน
ชุดลั่นชุดลั่น
อันนี้เอามาถอนก่อน
โอ้ยบ่ยากเส้นไปก่อนเลย
ฮะ คือวางกันไผเราที่ให้เส้นจะเข้าจะเที่ยวไปนี้
เออ เอาก็ลงซื้อผมไป
ว่า อยากกินหยังกับลงเพื่อสัน แม่มึงอยากกินกับปลาหมึกแล้วเอ็นแล้ว
มันดังเลย
ไอ้กระเตียงจ้างเต็ม เดี๋ยวดังกับ
มีเท
Line in.
มีเทสเครื่องเสียงอะ
หยังวะ
Bluetooth mode.
เย้
Bluetooth connecting. Please wait.
บิว บิววอง
วันนี้นะครับ ทุกคน
ทุกคนตื่นหมดแล้ว
เพิ่งตื่น ตอนนี้เราจะพากันไปที่
สระตะลุมพุก
สระทำการจับปลานะครับ อยากสิบอกว่า น้ำยังบ่อาบจะคนเลยมือขึ้นเลย
บ่ต้องสืบขาสร้างตายเป็นโขง
โอ้โหเมา
แม่นอันไหนวะ
เพลงเพราะๆเด้บ่เอาเพลงติดลิขสิทธิ์นะ
เช็คเช็คเช็คเฮ้ยเช็คว่าไหนวะแล็ก
ลบ
อืม
มึงลองแบบลบลบลิขสิทธิ์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
เคยเห็นเขาลองวะลบลิขสิทธิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาก็คืนว่าแรก
ดูเธอกินขัวแมงแค้นตำบักทั่วกับซอยจุตับ
ลองเครื่องเสียงลองเครื่องเสียง
กินแล้วจ่ายเงินด้วยนะครับ ไปหาอาบน้ำน้ำแดดเดินลาเฮ้เหล้าขาวโซจูให้กินคู่กันนะครับเหล้าหงเหล้ารีกินแล้วก็หาขึ้นมาข้าวหอมเหล้าโทกินง่ายไงหลังนะครับ กินนมอดีกว่าหลักสุขภาพนะครับ โอ้ยละมาบางมีเทียมนะเอา three two one go เห็นเธอย่างมา เล็กจักแถวโตเล็กๆ ปากชมพูเธอน้ำบ่อาบโอ้ยเธอคุยสั่งเราเป๊ะ
มีลิขสิทธิ์บ่ดิ ลิขสิทธิ์เลย
เธอคุยลายฉันเลยเลยครับ ดูเธอกินแมงแคงคั่วตำบักทั่วกับซอยจุตับ กินแล้วจ่ายเงินด้วยนะครับ ไปหาอาบน้ำน้ำแดดเดินลาเฮเหล้าขาวโซจูให้กินคู่กันด้วยครับเหล้าหงเหล้าเรกินแล้วก็หาขึ้นมาข้าวหอมเหล้าโทกินง่ายไงหลังนะครับ กินนมดีกว่ารักสุขภาพนะครับเอ้ย
ก็ละกระสุนเป็นตัวจากตัวเหลือว่าแตงกวาเผ็ดเผ็ดเผ็ดตะบักหุงเฮาสะบัดพริกหลายจนมากูเหนียวกินน้ำตามก็บ่ทันเศร้าไปเซเว่นหาซื้อซาลาเปา
เนี่ย
บ่เอาก็บ่เอาบ่ลองปองเพลงซ้ำใดก็บ่เอาก็บอกไปแล้วว่าบ่เอาก็ละลองตองแตงตองแตงสารแงนั่งยุบซื่อๆก็บ่เป็นพากันไปหาแล้วบ่เห็นตำรวจก็พากันนอนเว้นพ่อถูกไปแจ้งบอกบ่รู้บ่เห็นยามมีงานก็ไปหากลางเต็นท์พอพอพอรถก็พากันเข้าเวรเงินบ่มีซื้อ
วะล่ะ เอ้ย อยากยังไม่จอบอยู่ ว่าตัวนี้ไปมันขึ้นเขาด่าซะกว่าเลย
ว่าไหววะ
ชอบบริษัทสองแสน
เออเนี่ย
เมื่อไหร่ก็จอดตรงนี้
พูนนะ
มันอยู่พุ่นน่ะ
ของสมน้องไงเนี่ยบ่
ไงพุ่นน่ะ
ปลูกบักถั่วปลูกบักถั่วยายปลูกบักถั่วกับแตงกวา มันเกิดสมกันตัวจากบักถั่วหรือว่าแตงกวา
เอาข้าวเหนียวมานั่นห้อง
ปวดหัวยายปลูกบักถั่วกับแตงกวา
มันเป็นนักร้องเลยวะ
พุ่นน่ะแซ่ปลามาแล้วพุ่นน่ะ ติ๋วดิครับ โอ้ยเสียวมาเบิดหมู่บ้านพุ่นน่ะ มันมาเตือนเมาเหล้าเมื่อคืน ไหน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 ลุงดีดล่ะ
ลุงนี่อยู่ในตมไปจับปลาเลย ใส่แม่มึงกับพ่อมึง
เอาหันมา โอ
พ่อเอิ้นแม่ให้ญ่มาให้เนี่ย
ยไปฟอดแล้วนี่เพิ่นถามหาพนักงานจับปลาอยู่ไส
เจ็บแต่
พนักงานจับปลาเขาอะ
หัวใจเพียไผสิบ่เป็
ไปลงตมเลย
น แห่งเป็นคนเก็บน้ำตาบ่ค่อยเก่งบ่ได้เป็นตัวเต็งหัวใจเลยเจ๊งบ่เป็นท่าเอาละว่า
มือขึ้นหนักไปหน่อย
น้ำตาหยดย้อยคือบ่ทาย้อยหลายสะสา ว่าแม่นเทสัมฟ้าหัวยานบ่มีน้ำตา มือหน้าสิบ่มีไหล บุญพลาบ่ส่งไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงฮอดมือหนึ่งก็ต้องมางคือจังน้ำดับไฟ
เอ้ยกู
ใจประสงค์สร้างแล้วก็มีทางมั่งลงได้หัวใจคนยังเปลี่ยนง่ายเสื้อบ่ได้หัวใจค
นี่นี่นี่ อยู่ในตมอ่ะ เลี้ยวแม่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพี่พี่
น เมื่อบ่มีตัว
สวัสดีครับ
น้ำตาไว้ท่าไหลน้อมือนี้
เอาเหล้าขาวบ่ เอ้ยมึงยกมาเลยยกลงมาเลย เอามาเอาลงมาเลย ไหน เอาลงมาเอาลงมาโพด ยกมายกมานี่ มึงได้ลงแท้โตมอ่ะ ยังลึก
ยังลึก ไหนวะ
มันจีลงห้อยนะ
ขนาดไง เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
ไอ้ดุกไอ้ดุกไหมน่ะ
นะ มันสีลงห้อยวะเสือ แม่ปวดลึกเอ้ย
สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้า
โหดมึงไหลไปมึงไหลไปข้างๆไหม นี่ไปเอาบ่อนั่นบ่
ไปเงี้ยไปเงี้ย
ตัวเดียวนี่นะ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวปลาเขาห้อย เดี๋ยวไปเอาทั้งพุ่น
ว่าอยู่มันลึกว่ะ
มึงจะเอาทั้งพุ่นก่อนหรือทั้งพุ่น ไปที่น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 ี่ มาแม่หมอนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ปลาไหลปลาไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ปลาไหลปลาไหล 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 ไอ้เหี้ยขี้ต้มติด
ไหนมาไหนเลย เฮ้ยมันมีตัวนึงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาดิไปเอาดิโอ้ยมั่วเลยว่ะก็ เสียงบ่หอดอีหลี
เฮ้ยมันมี ตัวนึงตับตับอยู่เลย
ชีวิตคนบ่มีตัวตนคืออ้าย สู้ตัวนี่สู้ตัวเต็งของ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ไหนไหน
น้องบ่ได้ดอก
ไหน
นั่นละ
มื้อนี้หมู่บ้านเฮาสิมีแต่
เออ
ความเศร้าเท่านั้น
ไอ้จ้า
เฮ้ย
ไปเย้
โอ้ย
ก็เจ็บเติบอยู่เด้ หัวใจเพไผสิ
ไปก่อนเถอะ
ไปพูดแล้ว
บ่เจ็บ แห่งเป็นคนเก็บน้ำตาบ่ค่อยเก่งบ่ได้เป็นโตเต็งหัวใจเลยเจ๊ง
เอ้ย <laughs> เงียบอย่างสม โอ้ผิวเหรอ
แบบเลย
เฮ้ย พอวะ
เฮ้ย
เอาดิ โอ้ยกูฝีมือ
เฮ้ย เฮ้ยปลาดุกปลาดุกฝีมือมึงอีก เฮ้ย
มือเดียวมือเดียว มือเดียว
อู้ปลาซิวไหม
ก่อยเหรอ
ไอ้มึงโชว์เหนือเหรอวะ
อ๋อ
นี่ โอ้ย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 มึงไปพูดได้ยังไงวะ
อ๋อ เรียบร้อยอ่า
กันหัวร้อนได้ด้วย
กันแดดกันแดด
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเลย
อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัย แกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้
ปลาดุกปลาดุก
เจ้า เอาเสาลง
มาแล้วนี่วันนั้นมาแล้ว รถมาแล้วนี่ เขาอยู่ในรถนั่นหรอ ผู้ใดขับรถมา
ใช่แล้ว
เอา
โอ้เขาไอ้ที่พ่อก็ขับมาเอง
หมอรถผมเหรอ
จักแล้วโอ้โห
เอากับบักแลนบักอันนั่นเด้
เล็กต้านะ
บักโง่มั่งขึ้นน้ำหน้า
เอาอันนี้ใส่หรอ
แล้วมันไปใส่
แม่ปิ้งปลา ดุกนะ
เอาใส่หม้อไว้ก่อนคมผู้ใดมีอันอันไฟแค่ที่ใส่ว่า
มึงสิไปปิ้งปลาดุกนี่ปลาปิ้งแซ่บ
ไม่ใช่ เออ
ปลาดุกมันหยาบ
เออ มีไฟแช็กปะ เอา มาหอดมันเป็นจังไง กินหลายเหล่ามึงอ่ะกินหลายอ่ะ
ไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอา เราจะไม่ลงโคลนแบบนี้ไม่เอา
นอนใช่ไหมนอนพักกันเนาะ
เมื่อคืน
เออ
ตอนตกเขาหักสามเทื่อแล้วนี่
เออนอนพักไปพักไปเดี๋ยวทอดต้มปลาอยู่
เออ
เฮ้ยดม
จับข้าวโพดอยู่
เข้าสุกยัง
เออเปิดเปิดชาร์จเอาในรถ
เข้าสุกยัง
ฮะ
เข้าสุกยัง
เขาในนี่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 เขาติ๊บนี่
เขาเบิ่งกระติบพุ่น
เอามายกมา
เอ้ย
ไป
มึงไปขันไหวกับไปต้มปลาไม่ไหวกับนอน
ไปเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
เออไม่ไหวก็นอน
วันนี้ขอไม่ไหวก่อนไอ
ต้องไปสด
ตอนตอนบ่ายอ่าขอไปซี่หน่อยนะเฮ้ยไม่ใช่ตอนบ่ายช่วงเช้านี่แหละ
ได้ ต้มปลาต้มปลา ซ่อนอยู่ใส่
ตอนอยู่ฝุ่นแล้วบ่อึด
ปึ๊บ
ตอนบ่อึดหวยบ่อึดแต่ว่า
ปลาอีหยังเนี่ย
ปลาเสียม
ปลาเสี่ยม
ปลาเนื้ออ่อน หมูนี่กิโลร้อยแปดสิบพุ่นเด้อหั่นปลาเนื้ออ่อนสิต้มอยู่นี่
นี่มีถังเลยเหลืออีกหลายนะครับ
อืม
อืมปลาย่างเป็นตาได้กินบ่นี่ปลาย่าง
โอ้ยขันอยากกินก็ใจเย็นๆ
นี่แม่ไปไหน
ให้ไปซื้อเกียร์
อ๋อ
นั่นละ มันบ่มีคนเฮ็ดก็กินก็ยากเนาะ อืม
ซื้อเกียร์มาพอ ไปใส่ต้มใส่เกียร์ว่าบ่มีเกียร์
กินเฮาบ่ตอนนี้